ฮัลโหล สวัสดีครับ คุณผู้ชม หายหน้าหายตาไปนานเลยนะครับ มาพบกับ Ragnarok part ที่ episode ที่ 22 กันนะครับ ก็ เนื่องจากผมติดภาระ มี ภาระต้องดูแลดุกดิกนะครับ หมาน้อยของผม นะครับ เนี่ย ตัวเนี้ย เนี่ยนอนอยู่นะภาระ ก็ต้องคอยเลี้ยงดูหมานะครับป้อนน้ำป้อนยาเลยไม่มีเวลาได้มา cast Ragnarok เลย ซึ่งแล้วก็หลังจากนี้ไปผมก็คิดว่าผมคงจะไม่ cast เขียนแล้วนะครับ เพราะว่าก็ได้คำ feedback มาว่าไม่ค่อยมีใครสนใจที่จะอยากดูผมเขียนสคริปต์หรือว่าเขียนอะไรหรอก เขาแค่สนใจว่าอยากจะรู้ว่าผมทำเซิร์ฟเวอร์ถึงไหนแล้ว ใกล้จะเสร็จหรือยัง แล้วก็จะได้เล่นกันหรือยัง เพราะงั้นผมก็จะมาโชว์แต่ผลงานที่ผมเขียนเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งใน part นี้ผมก็ได้แปล NPC เปลี่ยนอาชีพจาก Acolyte เป็น Priest เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะงั้นก็โชว์แต่ผลงานนะครับ ไม่โชว์สคริปต์อีกแล้วนะครับ part ต่อไปก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ คุณผู้ชม เอาละครับ เริ่มต้นจากถ้าเกิดสมมติว่าผมเขียน NPC เสร็จหมดแล้ว ตอนนี้ พร้อมใช้งานแล้ว ถ้าเราเป็น Acolyte job 40 เราก็สามารถมาคุยกับบาทหลวงได้เลย หรือว่าจะคุยกับ sister ก่อนก็ได้ sister ก็จะบอกว่า ขอพระเจ้าคุ้มครอง sister ว่าแต่ลูกมาที่นี่ทำไมกันหรือ ลูกต้องการเป็น priest เข้าใจละลูกต้องการเป็นข้ารับใช้พระเจ้า มี Acolyte หลายคนหวังจะเป็น priest เพื่อเดินทาง ก้าวหน้าไปข้างหน้าต่อไป ข้าขอแนะนำตัวข้าชื่อเซซิเลียมา การิต้า และข้ามีส่วนในการทดสอบการเปลี่ยนอาชีพเป็น priest ข้าได้ให้การสนับสนุน priest หลายคนแล้วตั้งแต่มายังโบสถ์ แห่งพอนเทล่านี้ เพราะมันเป็นหน้าที่ของข้าอยู่แล้ว ในการจะเป็น priest ได้ลูกต้องผ่านการทดสอบ3อย่างคือการธุดงค์การฝึกจิตวิญญาณ การให้สัตย์ต่อพระเจ้า ถ้าลูกอยากจะรับใช้พระเจ้า โปรดเข้าไปหาบาทหลวงพอลและทำบททดสอบทั้ง3อย่างได้เลย ถ้าลูกพบปัญหาอะไรในการทดสอบมาถามข้าได้ ข้ายินดีช่วยเสมอ เราก็เข้าไปเลย ขอพระเจ้าคุ้มครองลูกนะซิสเตอร์ ว่าแต่มาพบพ่อมีธุระอันใดหรือ ลูกต้องการเป็น priest อย่างนั้นหรือ ลูกต้องการเป็น priest พระเจ้าจะทรงรับรู้และให้พรแก่ลูกเอง พ่อคือหัวหน้าบาทหลวง พ่อมีนามว่าพอล เคเวนเทส และมีหน้าที่ดูแล ในเขตพอนเทล่า พ่อรู้สึกยินดีที่ได้พบคนที่ต้องการที่จะรับใช้พระเจ้าเช่นลูกนะ ถ้าลูกตั้งใจจะเป็น priest แล้วก็ลูกจะต้องผ่านการทดสอบให้ได้เสียก่อน มีเพียง Acolyte job 40 ขึ้นไปที่ทดสอบได้ ถ้าลูกผ่านเงื่อนไขดังกล่าว ก็ลงทะเบียนสมัครเป็น priest ได้ทันทีเลย แล้วลูกล่ะว่ายังไง ลูกพร้อมแล้ว ลูกยังมี skill point เหลืออยู่พ่อแนะนำให้ลูกใช้ให้หมดเสียก่อน ให้ใช้ให้หมด ให้ใช่ เดี๋ยวค่อยแก้แล้วกันครับ ไม่แก้เลยก็ได้ นิดหน่อย ขออภัย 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 ตรงนี้แก้นิดเดียวครับ ให้ใช่ ทำไมเปลี่ยนเป็นให้ใช่วะ ให้ใช้ หมดแล้ว อีกแค่นิดเดียว เอาละ ส่วนมี skill point อยู่ ผมก็ลบ skill point ทิ้งนะครับ add all skill ก็ไม่มี skill point แล้ว ก็เราก็บทพูดซ้ำ ลูกพร้อมแล้ว พ่อจะอธิบายการทดสอบทั้ง3ให้ฟัง นี่เป็นการทดสอบการเผชิญหน้ากับความทุกข์ และพ่อก็เชื่อว่าซิสเตอร์ดิกเทสเตอร์จะต้องผ่านมันไปได้ สำหรับการทดสอบแรก ลูกจะต้องธุดงค์ไปพบ priest ตามสถานที่ต่างๆที่กำหนด การทดสอบที่2คือการฝึกจิตวิญญาณ ลูกจะต้องต่อต้านกิเลสจากเหล่าปีศาจและผีดิบที่จะคอยหว่านล้อมลูกให้ได้ ส่วนการทดสอบสุดท้ายลูกต้องให้สัตย์สาบานต่อพระเจ้า และลูกจะได้รับการทดสอบด้วยคำถามเรื่องเจตจำนงที่ลูกจะต้องพร้อมสละหรือไม่ อโคไลท์ที่จ็อบ50แล้วไม่จำเป็นต้องทำการทดสอบแรก ลูกไม่จำเป็นต้องออกธุดงค์อีกต่อไป เนื่องจากลูกได้อยู่มาจนแข็งแกร่งพอแล้ว เอาละพ่อจะบอกลำดับของพีทที่ลูกจะต้องธุดงค์ไปพบให้เดี๋ยวนี้ละ ก่อนอื่นไปพบบาทหลวงที่อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ไปที่มอลอก แล้วก็ไปที่โยสเกะ ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้เดินทางปลอดภัย มีอะไรก็ตามเซซิเลียได้ ขอพระเจ้าอวยพรลูก ไม่มีอะไรค่ะ ธุดงค์ ซึ่งตรงธุดงค์นี้เราก็จะวาร์ปไปแล้วนะครับ เราใช้วิธีโกงเลยนะครับ ขอโทษ ไม่ผิดใช่ไหม เนาะ ก็อยากจะทำให้มันเร็วๆ คือเราโชว์แต่เนื้อครับ ไม่โชว์น้ำ อ้าวตายแล้ว มันอยู่ในอะโคไลท์ NPC อะโคไลท์อยู่ไหนนะ เอาละ เราก็อะโคไลท์ โคไลท์ เราก็ไปที่นี่เลย วาร์ป ยืนตรงที่กันเลย อ๋อ ลูกคืออะโคไลท์น้อยที่อยากจะเป็นพีชสินะ พ่อได้รับจดหมายจากท่านพ่อพอแล้ว ในเมื่อลูกธุดงค์มาถึงนี่ก็ขอให้ทำให้สำเร็จนะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็กลับมาใหม่ได้นะ มันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของโบสถ์เรา ถ้าอย่างนั้นไปจุดหมายต่อไปได้เลย ขอให้ลูกเดินทางปลอดภัยนะ เอาล่ะครับ เราก็ไปจุดถัดไป จุดถัดไปก็คือที่มอลอก NPC ก็อยู่ที่นี่ครับ เราก็คุย มีอะไรเหรอ เรียบร้อย เสร็จแล้วก็กลับไป เสร็จแล้วก็กลับไปที่ ไม่ใช่กลับไปที่ไปหาตัวที่3ซึ่งก็คือเนี่ยโยสุเกะ เมื่อทำการเสร็จแล้วเราก็กลับไปที่โบสถ์ได้ ซึ่งแน่นอนเรากลับใช้ B-Wing กลับไม่ได้นะครับ เพราะว่า B-Wing มันจะ save เราติดที่ไว้ตรงนี้ เราก็ไปพอนเทล่า แล้วก็เดินไปโบสถ์ โอ้ ช้าหน่อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะโชว์แบบ job 40 กับ job 50 ให้ดูนะครับ job 50 เราจะไม่ต้องเดินไปคุยกับ NPC 3 ตัวนะครับ ทำให้สบายขึ้น เดินไปสิ อ่าฮะ เอาละมาพบหลวงพ่ออีกที เข้าห้องนี้ เอาละ ลูกธุดงค์เรียบร้อยแล้ว พ่อขอแสดงความยินดีด้วย เอาละ เรามาพร้อมทดสอบหรือยัง พร้อมแล้ว ตรงนี้ผมก็จะขออธิบายหน่อยนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์เถื่อน หรือว่าแม้แต่เซิร์ฟเวอร์หลัก เขาจะเขียนเอาไว้เป็น bug นะครับ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงดี เขาจะทำ NPC แล้วมันจะไม่มีห้อง waiting room แบบนี้อยู่นะครับ เขาจะใช้วิธีแบบว่าคุยแล้วก็เข้าไป เพราะว่ามันต้องให้ priest เข้ามาได้ด้วย แล้วเขาไม่ได้เขียนสคริปต์แบบว่า เผื่อแยก priest กับแยกอะไรเอาไว้นะครับ เนี่ยผมจะทดสอบให้ดูนะครับ โดยการเปิด 2 ID ให้ดู เปิด ID ที่ 2 นี่คือ ID ที่ 2 ของผมนะครับ โอเค โอเค เอาละ สมมุติว่า ถ้าเกิดสมมติผมเป็นอาโคนะครับ ถ้าผมเข้าห้องทดสอบไป แล้วอาโคคนที่2เข้ามาก็จะต้องรอในห้องแบบนี้นะครับ จนกว่าผมจะทำการทดสอบเสร็จ ซึ่งเมื่อผมทำการทดสอบเสร็จ ก็ต้องทุบซอมบี้ก่อน ทุบ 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 แล้วก็เข้ามาถือว่าสอบผ่านเชิญขึ้นต่อไปได้ก็หมายถึงนี่อาโคคนที่สองสามารถเข้ามาได้แล้ว นี่คือ อธิบายแบบนั้นนะครับ แล้วทีนี้ปัญหาก็คือ NPC เก่า ที่ทางเซิร์ฟเวอร์เถื่อนเขียนไว้หรือว่าเซิร์ฟหลักเขียนไว้ ครับโอเคผมโหลดใหม่เลยเนี่ยถือว่าสอบตก ถ้าเกิดสมมุติว่ามีคนเข้ามาในห้องแบบนี้ แล้วถ้าอีกคนหนึ่งมันเป็น priest มันจะเข้าไปไม่ได้มันต้องรออยู่แต่ว่าผมก็ได้แก้ bug แล้วหลังจากนี้ถ้าเป็น priest เราก็สามารถเข้ามาในห้องด้วยกันได้เลย ก็คือสามารถเข้ามา แล้วก็ให้ priest เป็นคนเก็บได้ แบบนี้นะครับ ก็เดินรัวไปเลย แน่นอนว่าถ้าเราปราบ monster ไม่ครบเราก็ยังเข้า warp ไม่ได้ก็ให้ priest เป็นคนจัดการ เย้ย โอเคเอาโคออกมาหน่อยลากซอมบี้ออกมาหน่อย เมื่อโคลากไปแล้ว เราก็สามารถเข้ามาได้และเมื่อเราเข้ามาเราก็จะเจอ NPC ที่คอยหว่านล้อมเรา แน่นอนว่า ถ้าเป็น สคริปต์เดิมดั้งเดิมเนี่ยมันจะเป็น bug คือมันจะทักแม้แต่ priest ก็โดนทักเหมือนกัน แล้วพอ priest โดนทักแล้ว อาโคอื่นๆก็สามารถเดินผ่านได้โดยที่ไม่โดน NPC ทักกันเลยครับคือมัน bug ติดไปเลยอ่ะ แต่อันนี้ผมแก้เรียบร้อยแล้วก็เอ้าว่ายังไงอะโคน้อยการฝึกฝนเป็น priest คงยากลำบากน่าดูเลยสิพูดแล้วขำข้ารู้จักผู้รับใช้พระเจ้าเยอะเลยเขาบ่นกันตลอดว่าการรับใช้พระเจ้ามันเหนื่อย ลำบากลำบากเหนื่อยก็เหนื่อยแสนเหนื่อยแล้วแต่ไม่มีรางวัลตอบแทนอีก คือข้าจะบอกว่าผู้คนต่างเรียกร้องหา priest ให้ช่วยโน่นนี่นั่นแล้วก็ไม่ได้อะไรกลับมาเลยน่าลำบากเนอะเป็น priest เนี่ยไม่ดีเลยบอกตรงๆอาชีพอื่นยังได้อะไรดีกว่าอีก ถ้าไม่เป็น priest ซะยังจะดีกว่าเนอะสิ่งที่ต้องทำก็ง่ายๆแค่เจ้าเลิกทดสอบซะ นั่นสิข้าเลิกดีกว่าไปพ้น ข้าเจ้าปีศาจ ไปพ้นเลยอย่างนั้นเหรอเจ้าคงยังไม่เคยเจออะไรที่มันน่ารักน่ารักกว่าข้าละสิเอาแบบนี้ไหมข้าจะเสนอแบบนี้ดีไหมเนี่ยการ์ดสวยๆใหม่ๆหายากมากเลยบังเอิญข้ามีการ์ดแบบนี้อยู่เพียบเลยล่ะ โอ้มิเทร ข้าเชื่อว่าเป็นการ์ดในฝันของใครหลายๆคนเลย คิดดูให้ดีสิ เป็น priest มีแต่จะลำบากนะ หุบปากซะ นะนี่เจ้าบอกให้ข้าหุบปากกันเหรอให้ตายสิ ขออภัย โอ้ พระเจ้า เอ้ย ก็ได้ อยากไปรักก็ไปสิ เจ้าจะเสียใจที่หลังที่คิดแบบนี้ เราก็จะมาเจอ doppelganger ต่อ doppelganger ก็บอกช้าก่อนนะ acolyte ตัวน้อย ข้าไม่เหมือนเจ้าเดบูจี้นั่นหรอกนะ เพราะงั้นข้าจะไม่เล่นลิ้นใดๆกับเจ้าทั้งสิ้น เอาละทำไมเจ้าถึงอยากเป็น priest นักหรือ เป็นอาชีพที่ไร้ค่า ไม่มีใครขอบคุณและเห็นหัว ถ้าต้องการข้าจะทำให้เจ้ากลับเป็นโนวิสแล้วกลับไปเลือกอาชีพใหม่ที่มันดีกว่านี้ได้ แน่นอนกลับไปเป็นโนวิสโดยที่ค่า status ยังเท่าเดิมด้วยนะ ฟังดูเข้าท่าเลยใช่ไหมล่ะ น่าสนใจไหม สนใจสิ สนใจไหม ถ้าไม่สนใจ doppelganger ดูเหมือนเจ้าจะยังไม่เข้าใจสิ่งที่ข้าเสนอให้นะ ดูอีกทีสิ นี่เป็นโอกาสเดียวในชีวิตนะ เจ้าจะได้แก้ข้อผิดพลาด acolyte เนี่ยนะ อย่าเป็นมันเลย priest นะข้าไม่ถามซ้ำสองอีกแล้วนะ เจ้ามีโอกาสได้เลือกเป็นอาชีพใหม่นะ อาจจะเลือกเป็น swordsman แบบข้าก็ได้ ข้าไม่มีวันฟังคำพูดของเจ้า ข้าขอชื่นชมในความเด็ดเดี่ยวของเจ้า เอาละ อยากจะเดินผ่านไปก็เชิญเลย แต่ถ้าอนาคตเราได้เจอกันอีกแล้วก็ข้ารับรองเจ้าจะเสียใจที่ได้เจอข้า โอ้ my god เจอ Dark Lord ช้าก่อนเจ้ามนุษย์ ใครอนุญาตให้เจ้าผ่าน เจ้ายังอยากจะเป็น priest อีกหรือโง่บัดซบ ถ้ายังอยากจะเป็น priest และผ่านไปให้ได้อีกแล้วก็เจ้าได้ตายแน่ การฆ่าเจ้านั้นน่ะไม่ยากเลย ข้าสามารถฆ่าเจ้าได้เหมือนการดีดนิ้ว เพราะฉะนั้นจงกลับไปซะเจ้ามนุษย์ พระเจ้าจะทรงปกป้องข้า ลำพังแค่ความกล้าของเจ้ามันไม่พอหรอกนะ ต่อหน้าข้าแล้วเจ้าน่ะมันช่างอ่อนแอมาก พลังเวทมนต์ของเจ้ามันก็กระจอกเส้นดี และอาวุธเจ้าก็เสมือนดั่งของเล่น แค่ข้าสะบัดมือเจ้าก็หายไปแล้วและไม่มีใครหาเจ้าพบ จงเกรงกลัวต่อพลังเวทของข้า ไปซะเจ้าปีศาจชั่ว ทำไมเจ้าถึงไม่กลัวข้า มนุษย์อย่างเจ้านี่น่ารำคาญจริงๆ ครั้งหน้าเจอกันอีกเมื่อไหร่ ข้าจะพาเจ้าไปเยือนภพแห่งความทุกข์ที่จะต้องเจ็บปวดยาวนานเป็นเวลานานนับปี จำคำข้าไว้ซะ เอาละไปต่อไปต่อ บาโฟเมตสวัสดีบีเคเตอร์ ใช่แล้วล่ะเจ้ามนุษย์ ข้ารู้จักเจ้าว่าเจ้าเป็นใคร และข้า ยังรู้อีกด้วยว่าทั้งเจ้าเดวูจี้นั่นและกับเปลกิงเกอร์รวมทั้งดาร์กลอร์ดต่างก็ล้มเหลวในการเกลี้ยกล่อมเจ้าให้หันหลังให้กับการเป็น priest ตอนนี้ข้ามีข้อเสนอจะยื่นให้เจ้า ข้าสามารถเสกทุกอย่างให้เจ้าได้มึงเป็น GM เหรอไม่ว่าจะเป็นพลังอะไรเพียงแค่ดีดนิ้วเท่านั้นอาวุธสุดยอดที่ไม่มีใครเคยเห็นเงินเฟนนี่กองเท่าภูเขาที่ใช้ทั้งชาติก็ไม่มีวันหมด แล้วก็ใครบอกว่าเจ้ามีอายุไข ด้วยพลังของข้าเจ้าจะเป็นอมตะ และเจ้ายังสามารถอัญเชิญข้าได้ทุกเมื่อด้วยนะเหมือนนารูโตะ มนุษย์ทุกคนที่เจอ เจ้าจะต้องกลัวเจ้าเจ้าจะเป็นคนที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์ แค่เพียงเจ้าเลิกเป็นพีชแล้วมาทำสัญญากับข้าซะโลกทั้งใบจะเป็นของเจ้า ไม่เจ้าแพ้แล้วบาฟูเมต เจ้ามนุษย์หน้าโง่เจ้าเป็นคนเลือกเองนะข้าจะปล่อยเจ้าไปแค่นี้ตอนนี้แต่การฝึกฝนของเจ้าไม่ง่ายอย่างที่เจ้าคิดนักหรอก ข้าจะเตรียม ไพร่พลรอเอาไว้ กัดกินเนื้อเจ้า แล้วเราก็สามารถเดินต่อไปได้นะครับ ส่วนตรงนี้มัมมี่เราไม่ต้องทำอะไรนะครับแค่เดินหนีก็พอ บางคนถ้าไม่รู้ก็มัวไปเสียเวลาสู้อยู่ เราเดินหนีซะก็จบแล้ว ส่วนพีทนี่ผมขอปิดนะครับดนตรีมันตีกันเอาละเมื่อเราฝึกเสร็จแล้วก็ให้ไปคุยกับเซซิเลียได้เลย เราก็ต้องมาทำสัตย์สาบานกัน เอาละ มาสัตย์สาบานกัน เจ้าพร้อมจะยกชีวิตให้พระเจ้าหรือไม่ไม่พร้อมเอ๊ะทำไมถึงตอบแบบนั้นล่ะแบบนี้ลูกก็ยังไม่พร้อมเป็นพีทนะสิลูกยังต้องเรียนรู้เพิ่มเติมอีกนะกลับมาใหม่มาพร้อม ทีนี้ถ้าใคร คิดว่าการตอบคำถามมันลำบากก็มีนักโกงข้อสอบพีทอยู่นะครับ ก็จ่ายเขา100,000เขาจะทำเครื่องหมายให้ ยินดีต้อนรับกลับมาหวังว่าคราวนี้จะตอบได้ดีนะ พร้อมหรือเปล่าพร้อม ไม่มีวัน ช่วย ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใช่เห็นไหมเราสามารถไม่ต้องอ่านเลยนะครับมีลูกศรบอก แล้วเราก็กลับมาคุยกับบาทหลวง แล้วก็แตนแตนจบแล้วนะครับ เป็นพีทแล้วแม่ สั้นๆง่ายๆแค่นี้แต่ว่าสคริปต์ยาวนะครับผมให้ดูสคริปต์ยาวๆดู ยาวแค่ไหน 3,000 บรรทัดแม่งโคตรยาวเลยแล้วเขียนบั๊กเพียบเยอะแยะด้วย เอาล่ะครับทีนี้ผมจะให้ดูแบบใหม่นะครับแบบ job 40เอ้ยแบบ job 50ถ้า job 50เราจะไม่ต้องทุดงนะครับ แล้วก็กด all skill เลย แล้วเราก็สามารถที่จะซื้อนักโกงข้อสอบไว้ก่อนแต่แรกได้นะครับเพราะมันสามารถเอาไปใช้ข้างในได้ด้วยเผื่อคุณผู้ชมไม่รู้ ก็ ลูกต้องการเป็นพีท และลูกจ็อบ50แล้วเพราะงั้นลูกสามารถเข้าไปได้เลย เมื่อเข้าไปได้เลยก็เข้ามาก็จัดการกระทืบซอมบี้ กระทืบกระทืบ กระทืบ เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็จะเจอ เดวูจี้อีกแต่แน่นอนว่าคราวนี้เราซื้อไว้แล้วก็จะมีเครื่องหมายถูกไว้อยู่แล้วแต่จริงๆ <laughs> มันก็รู้อยู่แล้วนะว่าต้องตอบอะไร จริงๆไม่ต้องใบ้ก็ได้ แต่ว่า ก็ ทำให้แฟร์นะครับเดี๋ยวบางคนว่าตอบไม่ถูกว่าต้องตอบอะไร อ้าวแล้วก็ไป ก็ตอบข้อ2เพราะว่ามันเครื่องหมายชี้ก็ข้อนี้ไป ตอบข้อ2อีกเหมือนกัน แล้วก็ไปครับ แล้วก็หนีมัมมี่ แล้วก็ทดสอบเสร็จแล้วก็ไปทำสัตย์สาบาน พร้อม ไม่มีวันช่วย ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใช่ใช่ จบ ทีนี้เราก็มาเป็นพีชได้เลย เรียบร้อยนะครับก็จบแล้วนะครับคุณผู้ชมคลิปนี้สั้นๆ20 นาทีนะครับไปก่อนนะครับบ๊ายบายไว้ part หน้าก็จะทำ blacksmith นะครับแน่นอนว่า ผมไม่ได้โชว์เขียนสคริปต์แล้วนะครับไว้ผมเขียนสคริปต์เสร็จแล้วก็จะมาโชว์ผลงานอย่างเดียวนะครับแล้วก็รอจนผมแปลครบทุกอาชีพก็ผมก็จะเปิดเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์เลย นะครับ ก็ วันนี้ไปก่อนนะครับคุณผู้ชมบ๊ายบาย